มีผู้กำกับหลายคนมากนะครับที่เปลี่ยนสไตล์การกำกับของตัวเอง อย่างบางคนนะทำแต่หนังรักอยู่ดีๆ โดดมาทำหนังแอคชั่นแล้วดันออกมาดีซะด้วย วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันครับผม JZB Studio Presents ผู้กำกับที่เปลี่ยนสไตล์ทำหนัง ตอนนี้ JZB ได้เปิดระบบ Member เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยจะมีทั้งหมด 2 tier ทั้ง 2 tier นี้นะครับจะได้รับสิทธิ์ในการรับชมคลิป JZB ก่อนใคร รวมไปถึงจะมีคลิปสุด Exclusive ที่ลงให้กับ Member โดยเฉพาะนะครับ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว JZB ได้นะครับ ด้วยการกด Join Member ช่อง JZB ครับผมเวสเคเวนนะครับคือผู้เบิกบานของวงการหนังสยองขวัญครับ แม้ว่าเขาจะเสียชีวิตไปแล้วนะครับ แต่ผลงานกำกับของเขายังถูกพูดถึงอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ เขาเป็นคนปั้นตัวละครที่โด่งดังอย่างเฟรดดี้ครูเกอร์และโกสเฟสขึ้นมากับมือฮะ ในตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่นะครับ ผู้คนจะจดจำเขาได้ดีในฐานะผู้กำกับที่ทำแต่หนังสยองขวัญเท่านั้น แต่ความจริงแล้วเวสไม่ได้ทำแค่แนวนี้อย่างเดียว ในปี 1999 เขามีผลงานกำกับหนังดราม่าที่ซึ้งกินใจอย่างเรื่อง Music of the Heart ครับ หนังเรื่องนี้แหละครับ ที่เวสแกแหวกสไตล์จนทำเอาหลายคนไม่อยากจะเชื่อเลยว่า นี่คือผลงานของเจ้าพ่อหนังสยองขวัญ ตัวหนังได้รับเสียงชื่นชมจากนักวิจารณ์หลายคนครับ แต่รายได้สวนทางมากครับ เจ๊งยับเยิน เวสแกก็ไม่เอาแล้วครับ พอจบเรื่องนี้ไปกลับไปทำแนวสยองขวัญเหมือนเดิม คนส่วนใหญ่จะรู้จักผู้กำกับเดวิดลินช์จากผลงานแนวอาชญากรรมที่เหนือธรรมชาติครับ อย่างเรื่อง Twin Peaks นะครับ Blue Velvet และก็ Mulholland Drive เวลาผู้คนเห็นชื่อเขาในงานกำกับสักเรื่อง ไม่ต้องเดาให้ยากเลยครับ อ๋อเดวิดลินช์เหรอ หนังเครียดแน่นอน เห็นแบบนี้นะ แต่เดวิดแกเคยแหวกไปทำแนวดราม่าที่จริงจังอยู่นะครับ ผลงานดราม่าที่ว่านั้นคือเรื่อง Straight Story ครับ และมันเป็นหนังเรื่องแรกของแกเลยนะครับ ที่เป็นเรท PG ทั่วไป โดยหนังจะเล่าเรื่องราวของชายชราคนหนึ่งที่ขี่เครื่องตัดหญ้าจากไอโอวาไปยังวิสคอนซินครับ เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ห่างเหินกับพี่ชายของเขา หนังเรื่องนี้ของลินช์ได้มอบความประทับใจให้กับผู้ชมอย่างมาก และมันยังเป็นหนังที่ทำให้หลายคนมองผู้กำกับคนนี้ในมุมใหม่อีกด้วยครับ หลังหนังฉายจบนะครับเดวิดลินช์ได้พูดถึงหนังเรื่องนี้ของตัวเองว่ามันเป็นแค่หนังที่เขาทดลองทำแค่นั้นเอง แม้เรื่อง Straight Story นะครับจะได้รับเสียงตอบรับดีแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายพี่ลินช์ก็เลือกกลับไปทำแนวทางเดิมที่ทำให้เขามีชื่อเสียงครับ เจมส์วานครับเป็นผู้กำกับที่เกิดในประเทศมาเลเซีย ก่อนที่เขาจะย้ายไปอยู่ออสเตรเลีย ตอนอายุ 7 ขวบครับ แม่ของเจมมักจะพาเขาไปดูหนังในโรงภาพยนตร์อยู่เสมอครับทำให้เขาหลงใหลในโลกของภาพยนตร์ และมีความฝันว่าอยากทำหนังผีครับ เด็กส่วนใหญ่ในวัยนั้นเนี่ยจะกลัวผีไม่กล้าดูหนังแนวนี้ แต่เจมส์วานนี่คือมุ่งมั่นมาก กูจะต้องทำหนังผีฉายโรงให้ได้ เมื่อเรียนจบมัธยมปลายเจมส์จึงเข้าศึกษาเรื่องการเรียนทำภาพยนตร์ จากมหาวิทยาลัยเก่าแก่ของออสเตรเลียครับ ต่อมาตอนปี 2004 ฝันของเขาก็เป็นจริงครับ เขาประสบความสำเร็จอย่างมากครับ จากการทำหนังเรื่องซอ และแจ้งเกิดในฐานะผู้กำกับหนังแนวสยองขวัญทันที ต่อมาเจ้าตัวก็เข้าสู่โลกของจักรวาลหนังผี โดยมีผลงานกำกับที่ทำคนดูผวาอย่างเรื่อง Insidious The Conjuring เขายังทำหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับหนังผีอีกหลายเรื่อง กูพูดคำว่าผีบ่อยมาก แม่งจะผวนอยู่แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแอนนาเบลนะครับ ตุ๊กตาหน้าเชี่ยแต่ตัวละครในเรื่องเสือกบอกน่ารัก หลังจากที่ทำหนังผีอยู่หลายเรื่องครับ เจมส์แกก็เริ่มหันไปทำแนวอื่นฮะ ส่วนหนังผีแกก็ให้คนอื่นมาทำแทนสมกับนามสกุลวานเลยฮะ Fast 7เนี่ยถือเป็นหนังแอคชั่นเต็มระบบเรื่องแรกที่เขากำกับนะครับ ตอนนั้นก็ยังมีหลายคนไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับ ที่อยู่ดีๆ เจ้าพ่อหนังผีฮะ กระโดดมาทำหนังแอคชั่น ถึงอย่างนั้นครับ เจมส์ได้พิสูจน์แล้วว่าเขาสามารถทำหนังบู๊ที่เดือดๆได้ เขายังถูกรับเลือกจาก Warner Brother ให้เป็นผู้กำกับหนังฮีโร่อย่างเรื่อง Aquaman ซึ่งเจมส์ก็สามารถถ่ายทอดเรื่องนี้ออกมาได้สนุกครับ ทั้ง Fast และ Aquaman คือผลงานที่ทำเอาหลายคนคาดไม่ถึงเลยว่า หนังสองเรื่องนี้มาจากเจ้าพ่อหนังผีอย่างเจมส์วานฮะ คนต่อไปคล้ายเจมส์วานเลยฮะ และเคยได้ทำงานร่วมกับพี่วานอีกด้วยครับ กับผู้กำกับเดวิดเอฟแซนเบิร์กครับ เดวิดแกเป็นชาวสวีเดนนะครับ ที่เริ่มต้นอาชีพจากการกำกับหนังสยองขวัญทุนต่ำครับ ก่อนที่หนังสั้นสยองขวัญของแกนะครับ จะไปถูกใจเจมส์วานเข้าครับ พี่วานแกก็เลยวานให้เดวิดมาทำหนังใหญ่ที่แกเป็นโปรดิวเซอร์ครับ เรื่อง Lights Out เนี่ยถือเป็นหนังผีชิ้นใหญ่ฉายโรงครั้งแรกของตาเดวิดเลยครับ พอจบเรื่องนี้เขาก็ยังได้ทำงานกับพี่เจมส์ต่อครับ โดยเขาได้รับเลือกให้กำกับหนังผีภาคต่ออย่าง Annabelle Creation ครับ แม้จะดังจากการกำกับหนังผี แต่จริงๆเดวิดแกเป็นคนตลกอารมณ์ดีนะครับ และด้วยความตลกของแกนี่แหละทำให้แกถูก Warner Brothers เลือกให้มากำกับหนังฮีโร่ตลกขายเด็กอย่างเรื่องชาแซมครับ และภาคต่อที่มีชื่อว่า Fury of the Gods แม้ว่าหนังชาแซมทั้งสองภาคจะไม่ได้ถูกใจคนดูโดยเฉพาะคนพากย์อย่างกูนะฮะ แต่สองเรื่องนี้ก็เป็นผลงานที่ทำให้ทั้งโลกรู้ว่าเดวิดเอฟแซนเบิร์กสามารถทำหนังตลกได้ครับทอดฟิลิปครับเป็นผู้กำกับชาวอเมริกันที่เติบโตในนครนิวยอร์กและเข้าเรียนที่โรงเรียนสอนทำภาพยนตร์โดยเฉพาะ แต่เจ้าตัวเรียนไม่จบครับ เพราะปัญหาเรื่องการเงินถึงอย่างนั้นทอดก็ไม่ได้ยอมแพ้ต่อเส้นทางบันเทิงนะครับ เขาหันไปทำสารคดีแทนจนมาถึงยุค 2000 ครับ ทอดได้กลายเป็นผู้กำกับที่อยู่ในช่วงขาขึ้นเลยฮะ เขามีผลงานหนัง comedy สร้างชื่อมากมายฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Road Trip นะครับ Old School Starsky and Hutch สามเรื่องที่ผมยกตัวอย่างมานะครับ ยังไม่ใช่ผลงานที่top form ของเขานะฮะ ที่พีคจริงๆ คือผลงานกำกับหนังแฟรนไชส์ The Hangover ของแกครับ ด้วยความที่แกทำแต่หนังตลกนะครับ ผู้คนเลยติดภาพจำว่า แกทำได้แต่แนวนี้อย่างเดียว ความจริงแล้วแกสามารถทำแนวที่จริงจังไม่ติดฮาได้ครับ อย่างตอนช่วงที่แกยังไม่ดังและทำสารคดีนะฮะ ตอนนั้นแกมีผลงานสารคดีเรื่องหนึ่งครับ ที่ตัวสารคดีนะครับนำเสนอชีวิตหลังความตายของนักร้องแนวพังคนหนึ่งครับ ณ ตอนนั้นแก no name ไง คนก็เลยไม่รู้ครับว่าก่อนจะฮาพี่ท็อดแกเคยตึงมาก่อน เขามาพิสูจน์ให้คนทั้งโลกได้เห็นว่าทำหนังจริงจังได้ ก็ตอนกำกับเรื่อง The Joker ครับ ที่ตัวหนังแหวกสไตล์เดิมของแกทิ้งหมดเลย จากเรื่องก่อนๆที่เน้นฮาเบาสมองนะครับ แต่มา The Joker เนี่ยมีโทนที่เครียดดูแล้วหน้าตึงตามตัวละครครับโจ๊กเกอร์ยังเป็นหนังที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในสายอาชีพของเขาอีกด้วย เขาได้ลบภาพจำของใครหลายต่อหลายคนออกไปครับว่าชายที่ชื่อท็อดฟิลลิปไม่ได้ทำได้แค่หนังตลกอย่างเดียว คุณผู้ชมเคยดู Happy Feet ไหมฮะ แอนิเมชันเรื่องนี้ได้รับรางวัลออสการ์ด้วยนะฮะ ในโลกของหนังเรื่องนี้นะครับเพนกวินเขาจะมีความสามารถในการร้องเพลงเพื่อหาคู่ครับ แต่พระเอกของเราเนี่ยดันเกิดเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนครับ เจ้าตัวมีความสามารถในการเต้นแทนทำให้เขาแตกต่างจากตัวอื่นครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าแอนิเมชันเรื่องนี้กำกับโดยปู่จอร์จมิลเลอร์ครับชายผู้สร้างจักรวาลแมดแม็กเรียกว่าผลงาน Happy Feet คือขั้วตรงข้ามกับงาน Mad Max ของแกเลยฮะ มันคนละสไตล์กันอย่างชัดเจนเลย ใครจะไปเชื่อล่ะว่าผู้กำกับหนังบู๊เดือดๆสายโหด จะมีมุมคิตตี้ไปทำแนวน่ารักอย่างเรื่อง Happy Feet ครับ และ Happy Feet เนี่ยก็ดีด้วยนะ เป็นความทรงจำที่ยอดเยี่ยมของเด็กหลายต่อหลายคนเลยกายริชชี่ครับ แกดังจากการทำหนังแนวระทึกขวัญที่หนังแกส่วนใหญ่นะครับ จะมีมุกตลกร้ายอยู่ในเรื่องครับ ผลงานสร้างชื่อของผู้กำกับเรื่องนี้ก็ได้แก่ Snatch and Lock ครับ Stock Two Smoking Barrel ถ้าเอาแบบคนไทยรู้จักกันเยอะก็เป็นเรื่องเชอร์ล็อกโฮมทั้งสองภาคที่แกกำกับครับ ในปี 2019 ริชชี่ได้กำกับหนังเรื่องอาลาดินฉบับ Live Action ให้กับดิสนีย์ครับ ซึ่งเรื่องนี้เขาได้ละทิ้งสไตล์เดิมของตัวเองหมดเลยครับ แม้อาลาดินจะไม่มีความเป็นกายริชชี่ก็ตามนะฮะ แต่ตัวหนังถูกทดแทนมาด้วยงานภาพและสถานที่อันน่าทึ่งครับ ดนตรีประกอบและท่าเต้นที่สง่างาม บวกกับเรื่องราวแฟนตาซี ที่ถ่ายทอดออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมใกล้เคียงกับฉบับแอนิเมชันทำให้ตัวหนังรวมไปถึงผู้กำกับกายริชชี่ได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนๆดิสนีย์อย่างมาก ใครจะไปเชื่อล่ะเนาะว่าผู้กำกับที่มีสไตล์ทำหนังเป็นของตัวเองอย่างชัดเจน จะยอมละทิ้งแนวตัวเองเพื่อมาทำอะไรใหม่ๆ แล้วคือแนวใหม่ของแกดันออกมาดีซะด้วยนะครับ ถึงอย่างนั้นไม่ใช่ว่าริชชี่จะไปเอาดีแนวใหม่เลยนะครับ เพราะหลังจากจบเรื่องอลาดินนะครับ เขาก็กลับไปทำหนังที่เป็นสไตล์ตัวเองเหมือนเดิมครับ โรเบิร์ตเซเมคิสคือเจ้าพ่อหนังคลาสสิกที่ผลงานกำกับบางเรื่องของเขาได้ขึ้นหิ้งเป็นตำนานครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Back to the Future หรือ Forrest Gump นะครับ แกยังเป็นผู้กำกับคนแรกๆด้วยนะครับ ที่นำเทคนิคพิเศษต่างๆ มาใส่ไว้ในภาพยนตร์ครับ สไตล์หนังของโรเบิร์ตนะครับจะออกแนวผจญภัยที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยที่สำคัญหนังของแก ยังให้ข้อคิดที่ดีอีกด้วยครับ แต่มันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งครับที่เป็นสไตล์ใหม่ของแกเลยกับเรื่อง Allied หนังเรื่องนี้เล่าถึงตัวละครที่ชื่อแม็กนะครับเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรอง กับตัวละครที่ชื่อมาริยานนะครับมาริยานเนี่ยเป็นนักสู้ของขบวนการฝรั่งเศสเสรี ในภารกิจเสี่ยงตายของแดนศัตรูครับทั้งคู่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในลอนดอน ขณะที่ความสัมพันธ์ของพวกเขานะครับถูกคุกคามจากอิทธิพลของสงครามนั่นเอง มันคือหนังสายลับโรแมนติกที่เป็นสไตล์ใหม่ของผู้กำกับโรเบิร์ตเซเมกคิสเลยครับมาร์ติน สกอร์เซซีเป็นผู้กำกับชาวอเมริกันและเจ้าของรางวัลออสการ์ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากครับ เขายังเป็นผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงที่มีนักแสดงอีกหลายคนเคารพนับถือและอยากร่วมงานกับเขาครับ หนังส่วนใหญ่ของปู่ตินนะฮะจะเกี่ยวกับแนวอาชญากรรม ไม่ก็หนังแนวชีวิตครับ จุดเด่นของหนังแกนะ มักจะมีการตัดต่อที่ข้ามขั้นตอน การเล่าเรื่องที่สลับไปมาอย่างรวดเร็วทำให้คนดูรู้สึกได้ถึงพลังและโมเมนตัมระหว่างที่ดูหนังของแกครับ ไอ้จุดที่ผมกล่าวมานี่แหละครับทำให้ภาพยนตร์ของมาร์ติน สกอร์เซซีโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแกครับ นอกจากนี้หนังของมาร์ตินมักจะตีแผ่มุมมืดของสังคมอเมริกันที่เกิดขึ้นจริงอีกด้วยครับ แต่มันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งครับที่ไม่ใช่สไตล์ของแกเลย เรื่องนั้นมีชื่อว่าคุณดุลครับ หนังเล่าเรื่องราวชีวประวัติของทะไลลามะองค์ที่ 14 ครับ ผู้นำทางจิตวิญญาณสูงสุดของทิเบตที่ต้องลี้ภัยออกนอกประเทศ หลังจากถูกรุกรานโดยกองทัพของจีนครับ เรียกว่าแนวทางของหนังเรื่องนี้มันไม่ตรงกับแนวทางของปู่ตินแม้แต่นิดเลยครับ ผมมีอะไรจะเล่าให้ฟังด้วยนะ คนเขียนบทเรื่องนี้เธอชื่อเมลิซาตอนที่เธอเอาบทไปเสนอค่ายหนังค่ายเขาก็ถามว่าอยากให้ใครกำกับ เธอตอบไปว่ามาร์ติน สกอร์เซซีฮะ พอค่ายได้ยินคำตอบเนี่ยก็ stun เลยโอ้ชิบหายเอ้ยปู่แกจะรับงานไหมล่ะ มันไม่ใช่แนวแกเลยนะ แต่ใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าปู่แกรับครับ และคุณดุลก็เป็นหนังเรื่องแรกของปู่ตินด้วยนะครับ ที่จัดอยู่ในเรท PG-13 แม้จะไม่ใช่สไตล์แบบที่มาร์ตินเคยทำก็ตามนะครับ แต่รวมๆนักวิจารณ์ชอบหนังเรื่องนี้ครับ เสียดายที่รายได้มันไม่ค่อยดีเนี่ยแหละฮะ เจ๊งยับเลย พจน์อานนท์ก่อนเขาจะเอาฮาสร้างจักรวาลหอแต๋วแตกนะครับ พี่เขาเคยสุดมาก่อนครับ สมัยนั้นเขาคือพจน์โนแลนครับ ผลงานที่พีคของแกเนี่ยก็ได้แก่สติแตกสุดขั้วโลกครับ ที่หนังเนี่ยมันเล่าเรื่องราวของตัวละครจากหนังจีนกำลังภายใน ที่หลุดออกจากภาพยนตร์นะครับ มาพบกับกลุ่มวัยรุ่นในโรงงิ้ว จนเกิดเป็นเรื่องวุ่นวายครับ ไหนจะหนังดราม่าสุดตึงที่เล่นเอาคนดูน้ำตาแตกอย่างเรื่องเอ๋อเหลอนะครับ ที่พี่พศแกเอาพี่โหน่งชาชาชามาเล่นบทดราม่าจริงจัง หรือจะเป็นหนัง LGBTQ ผู้มาก่อนการอย่างเรื่องเพื่อนกูรักมึงว่ะที่เรื่องนี้เป็นหนังดราม่ากับฉากจบสุดสะเทือนใจฮะแต่การทำหนังดราม่าขายในไทยมันต่างจากของต่างประเทศนะครับ ตามคำสัมภาษณ์ของพี่พศแกเคยบอกว่าทำหนังดีแล้วคนไม่ค่อยดู รางวัลมันไม่สามารถเอามากินได้นะครับ นั่นคือเหตุผลที่พี่พจน์อานนท์นะครับหันไปทำหนังที่มัน mass กับคนไทยก็คือหนังแนวตลกนั่นเองฮะบวกกับนายทุนบ้านเราก็ชอบอะไรที่เป็นอย่างนี้ด้วย เพราะมันขายได้ง่ายนะครับแม้ว่าสไตล์หนังใหม่ของพี่พจน์จะไม่ถูกใจทุกคนนะครับรวมไปถึงมีคนจำนวนไม่น้อยที่เรียกร้องให้แกกลับไปทำแนวดราม่าเหมือนเดิม แต่สิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ได้นะครับพจน์อานนท์เป็นผู้กำกับไทยอีกคนที่ประสบความสำเร็จอย่างมากครับและนี่ก็คือผู้กำกับที่เปลี่ยนสไตล์ทำหนัง การที่เขาทำแต่หนังแนวเดิมๆจนหลายคนจำภาพแบบนั้นน่ะมันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เก่งพอที่จะทำแนวอื่นได้นะครับเพียงแต่เขาเลือกที่จะทำในสิ่งที่เขาชอบมากกว่า ไม่ว่าผู้กำกับจะทำหนังแนวอะไรก็ตามนะครับถ้าหนังของเขามันได้เข้าฉายโรงออกสู่สายตาประชาชน นั่นเท่ากับว่าเขาเก่งและประสบความสำเร็จแล้วครับโอเคครับก่อนจากกันถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JZB กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ JZB
Now I'm in the game, I was on the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it was the Beamer, now I want the Benz. Spending all the bag like here I go again.